เติมก่อนเติมก่อน อันนี้ชาเขียว อันนี้ชาไทย แก้วน่ารักปุ๊กปิ๊ก น้ำอะไรดูก่อนได้เลยนะ น่ารักตรงมีมือจับด้วยนี่แหละ ต้องใส่น้ำแข็งไปนิดนึงก่อน แก้วนี้ใส่30เลยชาไทย ครับนั่งรอก่อนนะ
ต้องเซ็นไหมคะ
จ้ะ นั่งรอแป๊บเดียว
เนี่ยใบนี้ไปหรือไปไหนนะ
เริ่มทยอยมากันเรื่อยๆแล้วครับคือคึกคักแต่เช้าเลยนะครับแต่เช้าเลยเพิ่งประมาณ9โมงตอนนี้นะครับเริ่มทยอยมากันเรื่อยๆแล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับแวะมาเที่ยวมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับร้านใหม่ก็เริ่มใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ประมาณ 70%แล้วทุกคนเริ่มติดกล้องวงจรแล้วก็ ทำสวนแล้วก็เดินไฟใกล้เสร็จแล้วครับผม ขอบคุณนะครับ
เติมก่อนเติมก่อน เติมชาไทยแล้วนะ หมดไหมหมดไหมหรือหกไปแล้วยังพอดี
ถ้าหกแล้วพี่เขาคงตกใจไปแล้ว
ไข่มุกครีมชีสไปเลยไปกันต่อ พี่เขายืนต่อคิวกันอยู่ อันนี้พี่เขาได้กินไข่ครีมชีสสมใจแล้ววันนี้มาไว้ได้กินแน่นอน เรียบร้อยของพี่เอาอะไรดีคะ